เสียงคำรามของเสือโคร่งคือเสียงของผืนป่าที่มีชีวิตนะคะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมวันเสือโคร่งโลก Global Tiger Day 2025 จากการสนับสนุนของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 จังหวัดนครสวรรค์ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานี
ในการจัดกิจกรรมวันเสือโคร่งโลกประจำปี 2568 การจัดในครั้งนี้
และโรงเรียนวัดทัพหลวงให้การสนับสนุน
มุ่งหวังเพื่อปลุก จิตสำนึกให้เยาวชนและประชาชนทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงเห็นถึงประโยชน์ในการอนุรักษ์เสือโคร่งและถิ่นที่อยู่อาศัยของเสือโคร่งให้ดำรงคงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป
ภายในงานน้องๆนักเรียนและบุคลากรจากโรงเรียนต่างๆ จะได้เรียนรู้เรื่องราวของเสือโคร่งและผืนป่า ผ่านกิจกรรม ฐานการเรียนรู้ที่สนุกสนานและสร้างสรรค์
โลกนี้ไม่สมประกอบรอตางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ใส่ตน โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นดังคนชื่อบัวลอย มีไหมเอ่ยบัวลอย
งานจากหาเสียตัวชะตาตัวจะโชคดี จบม.3ยังไม่
หากว่าเราทุกคนร่วมมือกันรักษาป่าไม้เรื่องสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่
ซึ่งจะไม่ได้เรียนรู้แค่จากในตำรา แต่จะได้ถอดบทเรียนจากชีวิตจริงของเสือโคร่ง เพื่อปลูกฝังความเข้าใจเพิ่มเติมจากในบทเรียน เรื่องระบบนิเวศ และความหลากหลายทางชีวภาพ วัตถุประสงค์หลักของการจัดงาน คือการสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของเสือโคร่ง ซึ่งมีบทบาทสำคัญในฐานะดัชนีวัดความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า ในฐานะผู้ล่าสูงสุดในห่วงโซ่อาหาร เสือโคร่งทำหน้าที่ควบคุมประชากรสัตว์อื่นให้อยู่ในภาวะสมดุล ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพระบบนิเวศทั้งหมด
เขาเรียกอะไรนะอาณาเขต
อาณาเขตหากิน
ครับของเพศผู้เนี่ย มีจำนวนเท่าไหร่ ตอบว่า
200 ตารางกิโลเมตร
ถูกต้องครับ รับรางวัลครับ
ในนามตัวแทนของผู้ปกครองและชุมชนรู้สึกดีใจที่หน่วยงานของท่าน ให้ความรู้สึกโรงเรียนของเรา ถึงจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กในชุมชนตำบลทับหลวง ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้โอกาสแทนเด็กๆในตรงนี้
อีกหนึ่งเสียงคำขอบคุณนะครับวันนี้โรงเรียนวัดทับหลวงยินดีต้อนรับที่ให้เกียรติมาส่งเสริมปลูกฝังให้เด็กนั้นรู้จักรักสัตว์ป่า รู้จักกับธรรมชาติ รู้จักวิถีชีวิตนะครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 มีความภาคภูมิใจ ที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนภารกิจ การอนุรักษ์เสือโคร่งเพื่อดูแลให้เสียงคำรามของเสือโคร่งยังคงดังก้องอยู่ในผืนป่าของประเทศไทยสืบไป ภายใต้แนวคิดที่ว่า จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน